นี่อยู่กับเราวันนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเลยแล้วเรามีปลาเยอะแยะเลยอ่ะเฮ้ยน่ารักชื่ออะไรครับ ฟองจาก โอ้ ครับ อ๋อ อันนี้ก็โอ้โหทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยวิดีโอคงเนี่ย มันใหญ่มาก อ๋อ ของปลอมหรือของจริงครับ เอาปลอมนะเนี่ยอุ้ยข้างนี้มีเครื่องผลิตฟองด้วย เก๋อะ น่าจะเอาอย่างนี้นะเอาความจริงเลย โอ้เยอะนะเนี่ย วันนี้กะว่าจะไปดูเส้นท่านป่าน่ารักจัง เออ ให้น้ำไง เฮ้ยสวัสดีคุณตา สวัสดี เราซูมไปข้างใน โอเค ผู้ปลาครับ นี่ก็คือปลานะ ต่อไปปลาอะไร อันนี้ปลาอะไร มีไหมมีปลาไหม มีปลาไหม ไม่มีปลาช่องเนี้ยคนหมดเลย ใช้ปลาอะไรอ่ะ ปลาอุ้ยโคตรสวยเลย อ๋อ นี่ ปลา นี่โอ้ สวยมาก เฮ้ยชอบถ้าผมไปอยู่ในนั้นมีปลาโคตรชอบเลยอ่ะ พี่วิทยาสัตว์น้ำก็คิดได้ไอเดียเจ๋งปะเหลงเลย โอเคครับตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะครับนี่ เลย นี่ก็ ห้ามขูดเขียนจับตู้ปลา ห้ามจับนะนี่ ไปหาที่แบบ ตัวอะไร ที่ตัวเริ่มเลย ชิบหายแล้วไง เฮ้ยมันมาทางนี้ค่ะสวัสดี เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ชิบหายแล้วตัวอะไรวะ ทางนี้ โอเคไปอยู่ทางโน้น เดี๋ยว ครับ นี่ก็เป็นตู้ปลาตู้หนึ่งนี่ แล้วก็เป็นตู้ปลาตะเพียนทองนะ โอ้โห อยากอยู่อ่ะ อยากอยู่ได้ไหมอันนี้ปลาอลิเกเตอร์ มันเยอะไปไหม ตกใจไอ้ตัวสีดำๆนั่นใหญ่จริงๆนะดูดิ ใครเห็นบ้าง ตั้ง นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะขวนมาเริ่มเลยต่อไปปลาทราย นี่ น่ารักนะ โอเค ต่อไป ปลาอะไรเนี่ย โอ้ปลาอะไร ปลาหมอตาลกับปลาไทยปลาหมอไทยเฮ้ยเยอะนะ ถามหน่อยดิ ถ้าสมมติจะมี ปลาอะไรเนี่ย ปลา มันอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหอยู่ตรงนั้นครับเนี่ย นี่ ผมซูมเข้าไปให้ดูนั่นไงเฮ้ยทำไมมันตายอ่ะตายเปล่า ไม่ตายหรอกมันคาอะไรอ่ะเห็นไหมนั่นไง มันปลาสะสมอยู่ไหม ต่อไปปลาแรด โอ้ปลาแรด ห้ามจับนี่ก็เป็นปลามานี่นะ โยเห็นอะไรแปลกๆไหม นั่นไงปลาแรด โอเคปลาต่อไป ปลา อะไรครับเนี่ยปลาบู
ปลาบู
โอเคนี่ปลาอะไรคะ
ปลาจะระเม็ด
ปลาจาระเม็ด เฮ้ยมีตัวเล็กๆด้วย เอาถือให้หน่อย ถือให้หน่อยคุณทีมงานเอา ถือให้หน่อยทีมงานอ่ะ